สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ผมตั้มจากรายการ Crypto Turn Pro สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาไปเปิด Freedom Card ของ Bitazza นะครับว่ามีขั้นตอนยังไงนะครับ เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอแวะมาอัปเดตตลาดกันสักเล็กน้อยนะฮะ เมื่อวานเนี่ยหลังจากที่ทางประธานเฟดพูดถึงเรื่องเงินเฟ้อนะฮะท่าทางก็ไม่ค่อยดีทำเอาตลาดร่วงยับเลยนะครับบิตคอยเนี่ยวันนี้นะครับต่ำกว่า 20,000 แล้วนะครับ รวมถึงตลาดสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆนะครับ อย่างหุ้นฝั่งของอเมริกาหุ้น tech ต่างๆนะครับ ก็ร่วงกันลงมาหมดเลยนะฮะ ส่วนวันนี้นะครับผมจะพาไปรู้จักตัว Bitazza Freedom Card นะครับ เรียกว่าเป็นบัตรคล้ายๆกับบัตรเดบิตแล้วกันนะครับเป็นเหมือน virtual credit card แบบนี้นะครับ ซึ่งทาง Bitazza เนี่ยเคยประกาศไว้แล้วนะครับใน White Paper 2.0 ว่าเขาจะมีตัว Freedom Card นะครับ หลักการใช้งานนะครับ เราจะต้องเติมเงินเข้าไป คล้ายๆกับพวกบัตร Travel Card ต่างๆนะครับ แล้วก็จุดเด่นเลยนะครับก็คือเรื่องของ Cashback นะครับ ปกติถ้าเราใช้บัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตทั่วไปเนี่ย Cashback มันก็จะเป็น point ต่างๆนะครับ หรือว่าแคมเปญต่างๆ ที่ทางผู้ให้บริการที่ออกบัตรนะครับ ร่วมกับร้านค้าหรือว่า partner ต่างๆเนาะแต่ทาง Bitazza เนี่ยนะครับเขาจะให้ Cashback เป็นเหรียญ BTZ นะครับ ตัว Reward เนี่ยเขาจะแบ่งประเภทของบัตรแล้วกันนะครับ เป็น 6 ระดับด้วยกัน ตอนที่เราออกบัตรครั้งแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปออกพร้อมกันเลยนะฮะ เราจะต้องมีการ stake เหรียญหรือว่าฝากเหรียญตัว BTZ เข้าไปในระบบด้วยนะครับ ถ้าระดับที่1เนี่ยจะฝากแค่ 2,000 BTZ นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะได้ cashback คืนเนี่ย1%นะครับ 1%ซึ่งมันก็จะไล่ระดับไปนะครับ จนถึงระดับสูงสุดก็คือระดับที่ 6 จะได้ cashback สูงถึง 10%เลยนะครับ แต่ถ้าเราต้องการบัตรตัวที่เป็นระดับที่ 6 นี้นะครับ จะต้อง stake BTZ มูลค่า 10 ล้านขึ้นไปนะครับ อ๋อ ผมขอโทษทีนะ คือตรงนี้เนี่ยไม่ใช่จำนวนเหรียญ BTZ นะครับ คือมูลค่านะฮะ 10 ล้านนะครับ แล้วก็ยังได้ reward จากการ stake ด้วยนะครับ ถ้าใคร stake ระดับไหนก็จะได้ reward แตกต่างกันไปเนาะ อันนี้มาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูถ้าเราจะเปิดบัตรเนี่ยต้องทำยังไงนะฮะ อย่างแรกเลยที่เราต้องมีนะครับ ก็คือเราต้องเปิดบัญชีBitazza ก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยเปิดบัญชีนะครับ เปิดใหม่เนี่ยเขาจะมีแจกเหรียญ BTZ ด้วยนะครับ น่าจะประมาณ 10-20 BTZ นะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็สมัครในลิงก์ที่ขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะฮะ อ่ะ อันนี้ผม share screen ขึ้นมาจากตัว iPhone ของผมนะครับ เดี๋ยวจะได้ดูไปพร้อมกันเนาะ โอเค พอเราเปิดแอป Bitazza ขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับคนที่เปิดบัญชีแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลย จากนั้นนะครับให้เราไปที่ตรง more ตรงนี้นะครับ มันจะมีด้านล่างครับ เขียนว่า Freedom Card ตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาจะมีแบ่งเป็น tier ระดับต่างๆนะครับขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับ ใครอยาก stake เยอะ stake น้อยนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าตัวนี้เป็นเหรียญ utility ของเขานะครับ ความเสี่ยงความผันผวนเนี่ยมีแน่นอนนะฮะอันนี้ผมจะทดลองใช้งานเฉยๆนะครับ ก็จะเอาเป็นระดับเริ่มต้นนะครับก็เป็น tier 1เลยนะฮะตัว tier 1เนี่ย cashback มันก็จะแค่ 1%นะครับ แต่ว่าเราจะ stake ตัว BTZ เนี่ยมูลค่า 2,000 นะครับ 2,000 บาท โอเค ก็เดี๋ยวผมจะ apply ไปเลยนะครับตรงนี้ พอมาถึงหน้านี้เขาจะให้เลือกสีของบัตรได้ด้วยนะครับ แต่ผมเข้าใจว่ามันเป็น virtual card นะพวกนี้ กด next ไปนะครับเห็นไหมฮะ ตรงนี้เนี่ยมันจะ stake ไปที่ 790 BTZ นะครับเพราะว่ามูลค่าตอนนี้790 BTZ ก็ประมาณ 2,000 นะครับ นี่มันจะบอก current price นะครับ 1 BTZ ก็ประมาณ 2.5 บาท ตรงนี้มันก็จะสรุปให้นะครับว่าเราจะได้รับยิวด้วยไหมนะครับรายปีเนี่ย ซึ่ง tier 1เนี่ยมันไม่ได้นะฮะ แล้วก็วันเริ่มต้นวันสิ้นสุดนะครับ ล็อกทั้งหมด 1 ปีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้องกดยอมรับเงื่อนไขไปนะครับ แล้วก็ confirm ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมีการ KYC อีกรอบนะครับเดี๋ยวลองทำไปเรื่อยๆนะครับใส่เบอร์โทรไป ก็ยืนยันไปนะครับ แล้วก็ระบบจะพาเรามาที่หน้าข้อตกลงการใช้งานนะครับยอมรับไป แล้วก็จะมีการยืนยันตัวตนนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ทำไปนะครับ อาจจะเป็นบัตรประชาชนเป็นพาสปอร์ตอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ผมจะใช้บัตรประชาชนแล้วกันนะครับโอเค เมื่อเตรียมเอกสารแล้วนะครับ ก็กดเริ่มดำเนินการได้เลย โอเค ก็เข้ามาสู่หน้ายืนยันตัวตนแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เตรียมข้อมูลของแต่ละคนไปเลยนะครับ ถ้าเลือกบัตรประชาชนนะ ก็จะมีขั้นที่ 1 คือสแกนใบหน้า สแกนบัตรนะครับ แล้วก็จะมีกรอกข้อมูล พอเราใส่ข้อมูลมาครบทั้งหมดนะครับ ทั้งถ่ายรูปนะครับ ทั้งเซลฟี่ถ่ายบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ยืนยันข้อมูลที่ระบบ detect ให้นะฮะมันก็จะพามาถึงหน้าสุดท้ายตรงนี้นะครับ ก็กดดำเนินการต่อได้เลย ตรงนี้เราก็สร้าง PIN สำหรับเอาไว้ใช้งานของเรานะครับก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้คือได้บัตร Freedom Card มาใช้เรียบร้อยแล้วนะฮะตัวนี้มันก็จะเขียนว่า Virtual Card เลยนะครับเราสามารถเติมเงินเข้าไปนะครับเดี๋ยวลองกดเติมที่เป็นยังไงอ๋อก็เติมผ่านบัญชีธนาคารทั่วไปนะครับมี Physical Card ด้วยนะครับ เดี๋ยวเขาจะส่งบัตรมาให้แล้วก็เปิดใช้งานได้นะฮะ แต่ตอนนี้คือสามารถผมเข้าใจว่าใช้ได้เลยนะแล้วก็เติมเงินเข้าไปก่อนนะครับก็เป็นวีซ่าทั่วไปเลยนะครับตัวนี้ก็เหมาะนะครับสำหรับคนที่อยากจะสะสมตัวเหรียญ BTZ นะครับ ผมเข้าใจว่านะครับไม่รู้ผมเจอที่ไหนว่าเขาจะแจกแค่ 1 ปีนะครับที่เป็น reward นะแต่อนาคตอาจจะแจกอีกแหละครับเห็นตรงที่เป็นขีดตรงนี้ไหมครับขีดลบตรงเนี้ยอันนี้อาจจะเป็น reward จริงๆที่เขาจะแจกก็ได้นะครับ แต่ว่าปีแรกนี่ก็อาจจะเป็นเหมือน incentive อะครับจูงใจให้คนมาใช้ก่อนอัดโปรโมชั่นเข้าไปก่อนนะฮะลองดูแล้วกันนะครับวันนี้ก็มาเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับคนที่อยากจะสมัครใช้งานนะฮะถ้าใครยังไม่มีบัญชีนะครับก็กดสมัครผ่านลิงก์นี้ได้เลยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ